ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะตั้งแต่วันที่14มกราไปถึงวันที่20นะคะมกราว่าดวงรายสัปดาห์ของคนวันจันทร์นะคะสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ5ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดวงวันจันทร์เป็นยังไงบ้างแม่นแม่นคอมเมนต์บอกได้นะคะ ระวังนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะแต่การเงินดีนะมีเงินใช้มีความสุขแฮปปี้นะคะเงินที่รอคอยมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะแต่ว่ามีเกณฑ์เหนื่อยนิดนึงอาจจะเหนื่อยจากการทำงานคนรักดูแลเอาอกเอาใจดีนะคะถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีของคุณมากๆไหว้พระราหูเสริมดวงนะคะหรือช่วงนี้จะมีเงินเข้ามามีโชคออนไลน์นะคะมีโชคจากการเสี่ยงนะคะลอตเตอรี่หวยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่นะคะก็มีเกณฑ์จะถูกดวงการเงินโดดเด่นเงินที่เคยล่าช้าก็จะได้นะคะอาจจะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะเกี่ยวกับมดลูกช่องท้องประจำเดือน การกินอาหารเป็นพิษนะคะแต่นอกนั้นไม่ได้มีอะไรคุณดูแฮปปี้มีคนรักมีคนให้การสนับสนุนความรักถือว่าดีนะคะความรักที่เหนื่อยจะดีขึ้นปลายสัปดาห์นะคะคนที่คุณรอคอยอยู่นะคะมีเกณฑ์จะติดต่อกลับมานะคะในช่วงประมาณปลายสัปดาห์คนโสดนี่มีความสุขแฮปปี้เลยล่ะ มีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะมีเกณฑ์จะได้ท่องเที่ยว เงินเข้ารัวๆๆเลยนะคะตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะมีกินมีใช้นะคะอย่างแฮปปี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึงมีคนรักให้การสนับสนุนนะคะ แต่ว่าอย่าทำอะไรที่มันแบบว่าที่ไม่ดีนะคะสีเทา หรืออะไรที่มันแบบว่าทำให้เราลุ่มหลงมัวเมานะคะหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะเพราะว่าเงินเข้ามาเยอะคุณอาจจะใช้เงินเยอะแล้วอาจจะใช้ไปในทางที่ผิดทางนะคะแต่ดวงโดยรวมถือว่าดีมาก อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเหนื่อยแค่นั้นเองบุตรบริวารดีนะคะลูกหลานดีนะคะลูกดูแลทนุถนอมเอาใจใส่ดีถือว่าดีดวงดีนะคะ ประมาณแบบ 70-80% เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้